ได้รับของแล้วค่ะสวยสั่งมา3เส้นแล้วค่ะของไม่ดีจริงไม่มีใครกล้าสั่ง3เส้นหรอกพี่น้องจ๋าสวยเหมือนทองจริงแต่จ่ายเพียงหลักร้อยนี่คือคอนเซปต์ของร้านเรานะจ๊ะงานทองปลอมที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเกรดงานที่ชุบผิวด้านนอกด้วยทองคำแท้เพราะฉะนั้นหมดปัญหาโป๊จกตาแน่นอนแต่ราคาสูงแน่นอนครับเพราะมันหุ้มด้วยทองคำแท้ใครหาของถูกๆอยู่โดนงานชุบสีแน่นอนพี่น้องจ๋าแล้วลองนึกดูว่าของที่หุ้มด้วยสีกับของที่หุ้มด้วยทองคำแท้อันไหนเหมือนทองแท้มากกว่ากันอันไหนใส่แล้วจะไม่โดนคนทักว่าใส่ทองปลอมนึกดูเอานะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ของสวยๆแบบคุณพี่ท่านนี้อยากเป็นลูกค้าประจำของร้านเรานะจ๊ะได้ไปเส้นเดียวไม่เคยพอกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับมีสินค้าหลากหลายให้เลือกมากๆนะจ๊ะสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนจี้ต่างหูและที่สำคัญวันนี้ใครกดสั่งซื้อผ่านคลิปนี้รับโปรพิเศษ flash sale ส่วนลดมากกว่า 40% และยังไม่พอมีคูปองลดเพิ่มให้ด้วยคูปองพิเศษนะจ๊ะและถ้าสั่งซื้อสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือรับตะขอเพิ่มไปด้วยอีก2ตัวนะของจัดโปรมีไม่มากนะจ๊ะอย่าช้านะรีบกดเลยนะ